เฮ้ยนายออกออกมาได้ยังอ่ะนายอ่ะนายคนนั้นน่ะ ที่ติดอยู่ในคุกกับเราอ่ะ
ฮัลโหลเอก จับโจรออกจากคุกมาขังที่สอนอทำไมอ่ะ ก็มีคนบอกว่ามาขังที่คาวาร่า อืม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็ไม่คือถ้าเขาอยู่ที่คุกก็ต้องที่คุกดีครับแล้วไปเอาออกมาได้ยังไง คือถ้าเรายังไม่ส่งเข้าคุกอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาบอกว่าส่งเข้าคุกแล้ว อ่าแล้ว อ่า อ่าแล้ว